สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ ในรอบนี้อาจารย์จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายนกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะ ของชาวราศีกันย์แล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจที่ดีนะคะ ทั้งคอมเมนต์นะคะ ทั้งการกดให้กำลังใจกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดถูกใจให้อาจารย์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปเลยนะคะ สามารถรับชมได้นะทั้งราศีแล้วก็ลัคนาเลยนะคะ อาจารย์ให้เป็นแนวทางในการวางแผนชีวิตเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์นะที่ผ่านมาชาวราศีกันย์อยู่ในภาวะที่เหงาเหงาจิตใจอาจจะไม่เป็นตัวของตัวเองมากนักนะคะ หรืออาจจะมีภาวะคิดมากนะ แต่บางท่านก็ได้กลับไปทบทวนเรื่องเก่าๆ เช่นอาจจะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองนะเคยทำมาก่อนนะคะ และบางท่านอาจอยู่ในภาวะที่เดินทางบ่อย หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะ หรือมีอุปสรรคทางด้านสุขภาพเข้ามาบ้างนะ แต่ในเดือนนี้มิถุนายนนะคะ สภาวะต่างๆจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ทีละนิดทีละนิดนะ พอให้ชาวราศีกันย์ได้ใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้วนะ ในเดือนนี้ดาวการงานของชาวราศีกันย์ก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ เลข6เนี่ยในเดือนนี้นะยังโคจรอยู่ในภพมรณะของท่านจนถึงวันที่ 19 มิถุนายนเลยนะคะทำให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะเป็นเรื่องปกตินะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเอง อาจจะต้องใช้จ่ายกับเรื่องของคนอื่น หรือคนอื่นมาเบียดเบียนในเรื่องของการเงินของท่านด้วยนะคะ หรือใช้เงินไปกับคนในครอบครัวนะคะ หรือกับบุตรหลานบริวารของท่านนั่นเองนะคะ หรือใช้เงินไปกับเรื่องสุขภาพ แต่ด้านดีเนี่ยบางท่านได้ของเก่าที่มีมูลค่านะคะ หรือได้รับเงินมรดก หรือได้จากการขายของเก่า จากเงินประกัน จากการไปแก้ไขปัญหานะคะ ให้กับคนอื่นด้วยนะคะ หรือจากการไปที่ปรึกษาก็ได้นะ ทีนี้พอวันที่ 7 นะคะ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพุธเนี่ยเลข 4 จากโคจร ออกสู่ภพมรณะ เข้าสู่ภพสุภะของท่านแล้วนะ ช่วงนี้ทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยจะทำบุญจะเห็นผลทันตานะคะ โดยเฉพาะการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ หรือการช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือตามโรงพยาบาลต่างๆก็ได้นะคะ หรือบริจาคโลงศพเนี่ยจะทำให้ชาวราศีกันย์มีความคล่องตัวทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้น จับทำอะไรก็ราบรื่น ความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ เป็นเคล็ดลับในการทำบุญในช่วงนี้ที่อาจารย์จะฝากไว้กับชาวราศีกันทุกท่านนะคะลองเอาไปใช้ดูนะ ช่วงนี้ชาวราศีกันเนี่ยอาจจะมีการเดินทางไกลนะคะ หรืออาจได้ไปในที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนนะหรืออาจมีการเดินทางเพราะเรื่องของการงานแบบไม่ทันได้วางแผนไม่ทันได้ตั้งตัวเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในวันที่ 15 เนี้ยนะคะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเลข1จะโคจรเข้าภพกัมมะ กัมมะก็คือการงานของชาวราศีกันนั่นเองนะคะ และตามมาด้วยวันที่ 19 นะ ดาวพระศุกร์คือดาวการเงินของชาวราศีกันเนี่ยก็จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะคะ และแถมได้คู่ธาตุกับดาวประจำตัวของท่าน เรียกว่าดาวพระศุกร์และดาวพระพุธเนี่ย4 กับ 6 เป็นคู่ธาตุนะคะ เป็นคู่ธาตุน้ำด้วยนะ ส่งกระแสดีมาถึงจุดเกิดก็คือลัคนาของชาวราศีกันด้วยนะคะทำให้ปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยจะหมดไปหรือคลี่คลายไปในทางที่ดีด้วยนะคะ ท่านจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเรื่องดีทีเดียวเลยนะคะ จะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยก็รีบขอความช่วยเหลือได้เลยนะ ท่านจะมีเมตตากับท่านอย่างจริงใจด้วยนะคะ หรือมีเกณฑ์ได้เงินก้อนตามวาสนาของแต่ละคนนะคะ และใครที่ทำงานทางด้านการนำเข้าส่งออกนะคะ หรืองานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติ งานที่ต้องมีการเดินทางนะคะ เดินทางไกลนะคะ ช่วงนี้จะส่งผลดีให้กับสภาวะรายได้ของท่าน หรือบางท่านได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเรียกว่าคึกคักมากเลยนะ ยิ่งถ้ามีการเดินทาง ยิ่งได้ลูกค้าจากต่างถิ่นต่างแดนนะ ยิ่งดีเลยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเดินทางแล้วมีโชค เดินทางแล้วมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่าน เดินทางแล้วท่านจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน เรียกได้ว่าในเดือนนี้ชาวราศีกันอาจจะมีภาวะที่ชีพจรลงเท้าสักนิดนึง หรือมีการเดินทางไปวัดนะคะ เดินทางไปในสถานที่ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกุศลนะคะ และก็ไปทำบุญเนี่ยจะยิ่งส่งเสริมของคุณเพราะดาวประจำตัวของท่านเนี่ยอยู่ในภพที่เกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศลและบุญวาสนาด้วย ก็ขอให้ชาวราศีกันในช่วงนี้เนี่ยหาโอกาสหาเวลานะคะ ไปทำบุญหรือว่าไปในที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านจะให้โชคให้ลาภและให้ความราบรื่น จะขอพรกับท่านก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ หรือทำบุญกับบุปการีก็ได้นะ จะยิ่งเห็นผลทันตาเลยนะคะ ในวันที่ 26 เนี่ยนะคะ ดาวพระพุธก็คือดาวประจำตัวของท่านเองเนี่ยจะโคจรนะคะ เข้าภพกัมมะก็คือการงานของท่าน ตามมาด้วยดาวพระอังคารนะคะ เลข 3 เนี่ยจะโคจรเข้าภพมรณะด้วยนะคะ ทั้งดาวพระพุธและดาวพระอังคารเนี่ยต่างคนต่างโคจร แล้วได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ตำแหน่งเกษตราธิบดีทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่มั่นคง แบบค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นทำให้ชาวราศีกันเนี่ยอาจจะได้รับเงินปันผลจากการร่วมงานกันเป็นทีมหรืออาจจะได้เงินจากหุ้นส่วนนะคะและเป็นผลดีทางด้านสภาวะการเงินของท่านด้วยนะคะและที่สำคัญคือชาวกันจะต้องระมัดระวังนะสุขภาพของคู่ครองแล้วก็สุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะตัวท่านเองอาจจะมีสภาวะนะคะเจ็บป่วยทางด้านระบบหายใจก็ได้นะในช่วงนี้จะมีเข้ามาด้วยนะคะและที่สำคัญคืออาจจะมีภาวะเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้หรือระบบขับถ่ายเข้ามาด้วยนะทางด้านสุขภาพเนี่ยนะคะที่จะเข้ามาและชาวกันต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของของมีคมกล้ามเนื้ออักเสบนะคะบางคนเคล็ดขัดยอกนะคะหรือบางคนเส้นพลิกนะคะอะไรประมาณนี้นะคะและต้องระมัดระวังภัยจากน้ำด้วยนะคะโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเนี่ยก็คือหลังจากวันที่26ไปแล้วเนี่ยชาวกันจะต้องระมัดระวังเรื่องฟืนไฟด้วยนะคะและอย่าทำอะไรวู่วามอย่าทำอะไรใจร้อนนะคะเพราะมันจะมีเหตุเกิดจากความใจร้อนเหตุเกิดจากการที่ทำอะไรเนี่ยหุนหันพลันแล่นเพราะฉะนั้นช่วงหลังจากวันที่26ไปแล้วนะคะชาวราศีกันทุกท่านจะทำอะไรขอให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะและที่สำคัญคือควรจะมีที่ปรึกษาในเรื่องของการลงทุนไว้ด้วยนะคะบางท่านนะในภาวะเนี้ยนะในเดือนนี้อาจจะมีภาวะต้องซ่อมรถซ่อมบ้านจุกจุกจิกจิกนะคะหรือบางท่านอาจจะมีการเดินทางซุ่มซ่ามนะคะเตะนั่นชนนี่ทำให้ฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ชาวราศีกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะจะได้ไม่เกิดเหตุขึ้นมาเนาะทีนี้เราก็มาดูกันทางด้านการงานกันบ้างค่ะด้านการงานของชาวราศีกันต้องบอกเลยว่าดาวการงานของท่านเป็นดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวกับของตัวท่านด้วยก็คือเลข4เนี่ยนะคะในช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีความวุ่นวายอยู่บ้างนะเป็นผลพลอยได้จากเดือนที่แล้วตามมาถึงเดือนนี้แต่แค่เป็นแค่ช่วงต้นเดือนจนถึงแค่วันที่7เท่านั้นนะคะหลังจากวันที่7ไปแล้วสภาวะการงานของชาวราศีกันเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายมีข่าวดีเข้ามาท่านอาจจะมีการเซ็นสัญญาหรือมีข้อตกลงเจรจาทำงานร่วมกับคนอื่นหรือคนอื่นหยิบยื่นงานต่างๆมาให้คุณได้ทำหรือมีข้อเสนอที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ติดต่อเข้ามาให้คุณได้ทำด้วยนะคะงานทางด้านราชการถือว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ต้องมีการแสดงผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ด้วยนะคะหรือบางท่านอาจจะได้รับรางวัลดีเด่นนะคะบางท่านทำงานอยู่อาจจะได้ค่าตำแหน่งเงินค่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและได้ตำแหน่งด้วยนะคะแต่จะมีการเดินทางก็ถือว่าดีนะคะยิ่งเดินทางยิ่งเฮงยิ่งปังนะคะและบางท่าน อาจจะได้เจอการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานนะคะเปลี่ยนแปลงแล้วดีไหมเปลี่ยนแปลงแล้วดีนะคะเพื่อพัฒนาให้มันทันสมัยแล้วก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของชาวราศีกันย์ถ้าจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานหรือปรับปรุงในเรื่องของการงานเนี่ยอาจารย์ก็มองว่าจะพัฒนาไปในทางที่ดีด้วยนะคะหรือบางท่านนะคะช่วงนี้การงานของเราจะมีการเดินทางบ่อยนะหรือการเดินทางไกลเพื่อไปดูงานนะคะและยิ่งกลางเดือนไปแล้วเนี่ยท่านจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่จะหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของการงานที่ดีมาให้ท่านทำด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองเลยนะคะส่วนท่านไหนที่จะสมัครงานอาจารย์ก็มองว่าในเดือนนี้นะมีเกณฑ์ดีทีเดียวสำหรับเรื่องของการงานอาจารย์ให้คะแนน100เต็มเลยนะคะในเรื่องของการงานในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะสมัครงานนะคะรีบสมัครเลยนะอย่ามัวแต่รีรอนะคะและใครที่ทำงานบริษัทต่างชาติหรือจะสมัครบริษัทต่างชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดียิ่งเดินทางยิ่งดีส่งผลดีกับชาวราศีกันย์ด้วยนะคะเดือนนี้พ่อค้าแม่ค้าตัวแทนนายหน้าหรืองานองค์กรต่างๆเนี่ยมีความราบรื่นประสบความสำเร็จแล้วก็ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายแต่ท่านต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณพลิกแพลงนิดหนึ่งหรือต้องใช้ความสามารถเฉพาะด้านของท่านเองด้วยนะคะในการจัดการกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นแต่อาจารย์มองแล้วว่าปัญหาที่จะเข้ามาในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีกันย์จะสามารถจัดการกับปัญหาไปได้อย่างแน่นอนเลยนะทีนี้มาดูทางด้านเจ้าของกิจการกันบ้างค่ะเจ้าของกิจการนะคะในช่วงนี้ลูกน้องอาจจะอยู่ในภาวะที่ไม่เป็นตัวของตัวเองหรือว่าจิตใจอาจจะไม่ค่อยคึกคักมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องคอยเขาเรียกว่าให้กำลังใจกับลูกน้องของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลูกน้องอาจจะมีการเข้าออกออกเข้ากันอยู่อย่างนี้นะคะที่จะเกิดขึ้นเข้ามานะคะเดือนนี้เรียกได้ว่าไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาจารย์ก็มองว่าเป็นเรื่องดีนะแต่แม้จะต้องเหนื่อยสักนิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานและรับผิดชอบมากก็ตามนะแต่ขอให้เชื่อเถอะว่าในเดือนนี้ถ้ามีงานเยอะๆงานหนักๆเนี่ยขอให้ชาวราศีกันย์รับไว้ไขว่คว้าไว้นะคะจะ ได้รับผลตอบแทนที่ดี เรียกได้ว่านะทำงานไม่เสียเปล่าจะมีค่าตอบแทนไม่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอนนะคะใครที่ยังไม่คิดจะหางานนะคะต้องรีบไขว่คว้าโอกาสแล้วนะในเมื่อดาวเนี่ยให้คุณดีกับท่านขนาดนี้อย่ามัวรีรออย่ามัวอยู่เฉยนะดาวส่งคุณให้กับท่านแล้วรีบคว้าให้ได้นะคะในช่วงนี้ถือว่าอาจารย์เนี่ยชี้แนะนำทางแล้วนะคะในเรื่องของการงานทีนี้มาดูทางด้านความรักกันบ้างค่ะในเรื่องของความรักนะคะคนโสดเนี่ยจัดว่าดีอีกเช่นเดียวกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะท่านจะมีการเจอคนรักจากต่างถิ่นแดนไกลหรือจากการเดินทางแล้วมาเจอกันอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนไปแล้ว แล้วเจอท่านนะคะ หรือบางท่านได้เจอคนที่มีตำแหน่งนะคะ หรือใครที่เคยมีปัญหานะคะ จะกลับมาเคลียร์ใจกันได้ อาจจะมีรักเก่า return ถ่านไฟเก่ากลับใหม่ครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ทีนี้ทางด้านคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วบ้างนะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วอาจารย์มองว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันดีนะคะ ดูแล้วความรักเนี่ย happy นะคะ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของคุณเกิดขึ้น หรือมีงานมงคลเกิดขึ้นนะคะ ต่างคนต่างเร่งสร้างผลงานสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับครอบครัวของท่านด้วยนะคะ คู่ครองของท่านในเดือนนี้อาจารย์บอกเลยว่าอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินและหน้าที่การงานถือว่าเฮงปังสุดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกันย์นะเมื่อรู้ว่าคู่ครองของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงภาวะที่ดีส่งเสริมนะคะ ดวงกำลังขึ้นนะคะ ก็ขอให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่ามัวแต่ไปหาเรื่องจับผิดจุกจิกจู้จี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะไม่เกิดประโยชน์นะคะ และจะไม่เกิดความสุขในครอบครัว เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักอาจารย์มองว่านะแม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นก็จะกลับมาเคลียร์ใจกันได้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์ประคับประคองกันไปให้ดีนะ เป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักอีกเช่นเดียวกันในเดือนนี้นะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์นะคะอาจารย์ขอให้ท่านเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้คุ้มค่านะคะ เรื่องที่ดีก็รีบตักตวง เรื่องที่ไม่ดีก็ต้องระมัดระวังแค่นั้น มันจะได้ไม่เกิดเรื่องที่มันไม่ดีเกิดขึ้น เมื่อท่านรู้ทางหลบหลีกแล้ว แก้ไขแล้วปรับปรุงแล้วเนี่ย ปัญหาต่างๆจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจกับชาวราศีกันย์ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้โชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีค่ะ